สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทาง3ฮานอยจะแยกนอยแยกรอบจากแนวทางของวันศุกร์วันที่ 21 เดือน 2 2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผล3ฮานอยของเฮามื้อวานจะวันที่ 20 จ้า สำหรับวันที่ 20 นอยพิเศษจะเด่นไปที่ 1 และ 3 ผลจ้า 22408พลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติจะ6และ 2 ผลจะ448 6 5สำหรับ6 5มื้อนี้จับคู่เสียดไปค่ะ หาย6 7 6 4มา6 5 6 9 6 3มา6 5จะเสียดไปอย่างละแต้ม2แต้มเนาะ เขาเด่น6วิ่งรูด6จะสำหรับรอบปกติล่างจ้า VIP 6กับ9จะพ้น6 7 2 2 1โอ้โห2บน2หลักกันเลยทีเดียว สำหรับเด่น6วิ่งรูด6กลับมาซะหลักลอยเลยเนาะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ามาแค่เลขเด่นหน่วยรอบปกติเนาะสำหรับฮานอยวันที่20นี่รู้สึกว่า บ่ค่อยปังทั้งสองสูตรเลยอ่ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะ สำหรับวันที่21มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าเอาก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละค่ะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ามีหลากหลายแนวทางจ้ะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า ลาวสามัคคีมื้อนี้ก็ลาวสุนลาวเนาะจะมีลาวสามัคคีแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะจะแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจากหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะสำหรับสายหุ้นจ้า ฮานอยของเราก็เจอกันทุกวันเนาะ สำหรับ พี่น้อง FC ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆเผื่องงเนาะจะขอ อธิบายนิดหนึ่งเนาะลาวพัฒนานี่แอดจอยลงให้2สูตรจ้ามีสูตร เดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวจ้าแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนี่คือให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า จับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้า ถ้ามักถ้าชอบ มื้อนี้ก็ ถ้ามักถ้าชอบก็คือสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้มีหลากหลายแนวทางนะจ๊ะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้ะ สำหรับ3ฮานอยของเฮามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า น้อยพิเศษจ้ะวันนี้เด่นไปที่4และ5จ้ะ จับคู่เด่น4วิรุธ4 สำหรับเด่นหาวิรุธหาจับคู่มีหาเจ็ด เมื่อวานนี่หาหกนี่ก็มาสองเด้งเลยเนาะน้อยเฉพาะกิจกับน้อยปกติเนาะจ้ะ หูซื้อว่า ฮานอยช่วงนี้สิประหยัดตัวเลขเนาะ มาแต่ตัวเดิมๆซ้ำๆเนาะจ้ะ สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่2และ4เอา4โซนจ้า สำหรับฮานอยมารวมของแอดจอยก็คือ3 3ได้เลขเบิ้ล3 3 4 4หน่วยแยกหน่วยนี่คือ4โซน2 4 4 3 4 6 4 7 4 1รอบ VIP จะเด่นไปที่4และ5 4โซนจะ5ชนสำหรับ4กับเด่น4นี่คือชนกัน3น้อยเลยเนาะมื้อนี้45 46 47 43สำหรับเด่นหารุ่นหาจะ56 57 58 59จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ น้อย VIP รอบสุดท้ายจะเน้นไปที่56 57 45 43 41 43 26 27 58 50 45 46จ้า โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับ3 5น้อยของเฮาแยกน้อยแยกรอบมื้อนี้คือตามนี่เลยจ้ะแต่ละน้อยแอดจอยให้เด่น2ตัวจะจับคู่ให้เด่นละ4คู่จ้ะบ่น้อยเกินไปแล้วก็ถือว่าบ่หลายเกินไปเนาะจังได๋ก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยก็ลงให้2สูตรจ้ะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดบ่มักแยกน้อยก็คือมีมัดรวมให้รับชมจะสำหรับมัดรวมคือ ถูกน้อยเลยเฉพาะกิจถึง VIP จะเปรียบเทียบพิจารณาการเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะ มื้อนี้ขอให้มาปังๆละค่ะเราจะคอยมาครบ3น้อยเลยละค่ะเราจะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะ3น้อย3รอบจ้ะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า